สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ้ยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพานักเรียนไปชมสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมแล้ว ไปกันเลย
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับการเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
ฝากข้อความถึง ศูนย์หกหนึ่งสี่แปดสาม ค่ะ ข้อความว่า คิดถึงจัง จากวี
ฮัลโหล
สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน
ขอสายวีเลยค่ะ
อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน
ฮัลโหลมาแล้ว
เพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลา
ไปแล้วนะ
พาเราจากกัน
คิดถึงกันบ้างนะรู้เปล่า
จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวบมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน กับการเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอที่คุณครูนำมาให้นักเรียนชมไปเมื่อสักครู่นี้เนาะตัวละครทั้งสองตัวจากที่นักเรียนได้เห็นนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลา โดยเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารของเขานะคะมีการพัฒนามาเรื่อยๆจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จะมีการเขียนจดหมายแล้วก็การใช้โทรศัพท์บ้านโทรศัพท์สาธารณะ แล้วก็นำไปสู่การใช้โทรศัพท์มือถือ ต่อมาก็จะใช้คอมพิวเตอร์ส่งข้อความผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันก็จะใช้การส่งข้อความหากันโดยทางผ่าน Facebook นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับการติดต่อสื่อสารในยุคแรกๆนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ การพัฒนาทักษะการเขียน เอ เกี่ยวกับการเขียนจะเป็นเรื่องอะไร พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ก่อนไปเริ่มเรียนนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนเตรียมสิ่งของดังต่อไปนี้ หนึ่ง กระดาษ สอง เครื่องเขียน และ สาม ซองจดหมายค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัว ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีด้วยกันสองข้อ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการเขียนจดหมายส่วนตัว และ สอง นักเรียนสามารถเขียนจดหมายส่วนตัวได้ โดยหลังจากที่เรานะคะได้เรียนเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวกันแล้วนะคะ คุณครูจะมีชิ้นงานให้นักเรียนทำนะคะ โดยมีเกณฑ์การประเมินตามรูปแบบที่คุณครูให้นักเรียนมานะคะ นักเรียนสามารถดูเกณฑ์ตามนี้ได้เลย นักเรียนอาจจะกำลังตั้งคำถามกับคุณครูอยู่ว่า แล้วจดหมายน่ะมันคืออะไร จดหมายนะคะก็คือการติดต่อสื่อสารที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรตามรูปแบบเฉพาะที่ได้กำหนดเอาไว้นะคะ ใช้เขียนติดต่อกันเมื่อไม่สามารถพูดคุยกันหรือเมื่ออยู่ห่างไกลกันนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีการสื่อสารของเรานะคะ จะมีให้เลือกได้อย่างหลากหลาย แต่ว่าจดหมายนั้นก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัว ซึ่งการเขียนจดหมายส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นการเขียนถึงบุคคลที่เรารู้จักคุ้นเคย เพื่อส่งข่าวคราว เล่าเรื่องราวต่างๆ ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ แสดงความรัก ความระลึกถึง ความหวังดี ความห่วงใย หรือขอความช่วยเหลือได้นะคะ บุคคลที่เราจะเขียนถึงนั้นก็คือ ญาติสนิท คุณพ่อคุณแม่ คุณครู อาจารย์ โดยภาษาที่เราจะใช้นะคะ เขาจะใช้เป็นภาษาระดับกันเอง หรือที่เราเรียกว่าภาษาปาก แต่ต้องใช้ให้เหมาะสมกับสถานะของบุคคลที่เราเขียนถึงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของการเขียนจดหมายส่วนตัวมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะนั่นก็คือสถานที่ที่เขียนจดหมาย ก็จะหมายถึงสถานที่ที่ผู้เขียนกำลังเขียนจดหมายนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นที่บ้าน ที่พัก ที่ทำงาน เพื่อให้ผู้รับจดหมายนะคะ ทราบแล้วก็ตอบกลับมาตามที่อยู่ที่เราได้ให้ไว้ ข้อมูลก็จะมีบ้านเลขที่ ชื่อหมู่บ้าน ชื่อถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ สิ่งสำคัญนะคะ ต้องเขียนให้ละเอียดแล้วก็ชัดเจนที่สุดค่ะ ส่วนประกอบข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย ก็หมายความว่านักเรียนเขียนจดหมายฉบับนี้วันที่เท่าไหร่ เราก็ลงวันที่เดือนและปีพศลงไปในจดหมายนะคะ อย่างเช่น เขียนวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าวันที่ ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือน แล้วก็ไม่ต้องเขียนคำว่าพจุดสจุดลงไปนะคะ ต่อมาค่ะ คำขึ้นต้นและก็คำลงท้ายในการเขียนจดหมาย คำขึ้นต้นคืออะไร ก็คือคำกล่าวขึ้นต้นจดหมาย เพื่อกล่าวกับผู้รับจดหมาย โดยจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคลนั้นๆนะคะ แล้วก็คำลงท้ายก็จะหมายถึงคำกล่าวเมื่อจบเนื้อความในจดหมายนั่นเอง ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปดูคำขึ้นต้นและคำลงท้ายสำหรับบุคคลที่เราเขียนจดหมายถึงนะคะ ถ้าเราเขียนจดหมายถึงพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือ คำขึ้นต้น เช่น กราบเท้า คุณพ่อคุณแม่ที่เคารพยิ่ง หรือกราบคุณน้าคุณอาที่เคารพ ส่วนคำลงท้าย โดยความเคารพอย่างยิ่ง ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง หรือจากลูกรักของพ่อและแม่ ต่อไปค่ะ เขียนถึงบุคคลที่เคารพนับถือ คำขึ้นต้น ขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียน คุณ แล้วตามด้วยชื่อนะคะ คำลงท้าย ขอแสดงความนับถือ หรือโดยความนับถืออย่างยิ่ง ถ้าเราเขียนถึงครู อาจารย์ คำขึ้นต้น เรียน ชื่อคุณครูหรืออาจารย์นะคะ แล้วเติมท้ายด้วยคำว่า ที่เคารพ คำลงท้าย ด้วยความเคารพ หรือด้วยความเคารพอย่างสูง ถ้าเกิดว่าเราเขียนจดหมายถึงเพื่อนหรือบุคคลที่มีอายุเท่ากับเรา คำขึ้นต้น อย่างเช่น สวัสดี แล้วตามด้วยชื่อเพื่อน แล้วเติมท้ายด้วยคำว่า เพื่อนรัก สวัสดี ปลาน้อย เพื่อนรัก คำลงท้าย รักและคิดถึง หรือด้วยความคิดถึง น่ารักใช่ไหมล่ะคะ สำหรับกลวิธีในการเขียนจดหมายนะคะ อย่างแรกเลยถ้านักเรียนจะเขียน ต้องเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย เขียนด้วยความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้ถ้อยคำให้ถูกต้อง สุภาพเหมาะสม กระทัดรัด สละสลวย แล้วก็ไม่คลุมเครือ ใช้ภาษาได้ดี ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา แล้วก็ต้องถูกต้องตามแบบฟอร์มที่กำหนดไว้ด้วยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างของจดหมายส่วนตัวนะคะ นักเรียนไปชมกันเลยค่ะ นี่เป็นจดหมายตัวอย่างจดหมายส่วนตัวนะคะ คุณครูได้ทดลองเขียนจดหมายส่วนตัว คุณครูนุ้ยนะคะ ได้เขียนจดหมายส่วนตัวถึงคุณลุงและคุณป้าที่เคารพนะคะ โดยมีสถานที่ของผู้เขียนนะคะ แล้วก็วันเดือนปีที่เขียน คำขึ้นต้นที่คุณครูได้บอกนักเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เนื้อความต่างๆ เราก็บอกสารทุกข์สุขดิบนะคะว่าที่บ้านเราเป็นอย่างไร คุณลุงคุณป้ามีความสุขดีไหมนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองดูแลคุณลุงคุณป้านะคะ แล้วก็มีคำลงท้ายด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ลงชื่อของเราด้วยนั่นเองค่ะ คุณครูได้นำตัวอย่างการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายมาให้นักเรียนดูนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ นั่นก็คือชื่อและที่อยู่ผู้ฝากหรือผู้ส่ง เขียนชื่อให้ชัดเจน ที่อยู่ให้ชัดเจน และก็อย่าลืมเขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้รับ เขียนชื่อให้ชัดเจน ที่อยู่ให้ชัดเจน แล้วก็รหัสไปรษณีย์ให้ชัดเจน รวมไปถึงอย่าลืมติดดวงตราไปรษณียากรหรือสแตมป์ด้วยนะคะ มุมขวาบน ไม่งั้นจดหมายไปไม่ถึงผู้รับนะ วันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำชิ้นงานส่งคุณครู นั่นก็คือโจทย์วันนี้ ให้นักเรียนเขียนจดหมายส่วนตัวถึงเพื่อน เพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ เรื่องการเรียน และเรื่องอื่นๆที่นักเรียนอยากจะเล่าให้เพื่อนฟัง พร้อมทั้งจ่าหน้าซอง ติดสแตมป์ให้เรียบร้อย แล้วนำจดหมายนั้นไปส่งทางไปรษณีย์ เมื่อใครได้รับจดหมายแล้ว นำจดหมายนั้นมาส่งครูนะคะ มีคะแนนให้นะ จบไปแล้วนะคะ เรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัว อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะนักเรียน สุดท้ายนี้คุณครูนุ้ยขอฝากให้เด็กๆ สนุกกับการเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้ครูนุ้ยไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ